เมื่อวานนี้ที่ วันที่สิบหกที่วัดหนองมะปงเราก็สาธุกัน ก็ได้บุญไปด้วยกันเนาะ ทุกคนก็มีศรัทธา มาแสวงบุญ แสวงบุญละบาป บำเพ็ญบุญนั่นเอง มาทำดีพูดดีคิดดี <coughs> ทั้งกายวาจาใจ นี่เราทำดีแล้วความดีก็อยู่ที่เรา บางคนทำดีก็ต้องการให้คนเห็นเราว่าดี บางทีก็คนก็ว่าเราไม่ดีก็ได้ แต่เราก็ต้องเห็นว่าเป็นธรรมดาเป็นอย่างนั้นในโลกเนาะ ใครทำก็เป็นกรรมของคนนั้น ใครทำดีก็ดี ใครทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี คนอื่นบางทีไปจับตาดูคนอื่นเขาก็ เป็นทุกข์ไปเพ่งโทษ หลวงพ่อชาก็สอนให้ดูตัวเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูคนอื่นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ พอ อย่าไปเพ่งโทษคนอื่นเขาว่างั้น เนี่ยมันจะไม่เกิดประโยชน์ ต่อจิตของเรา จิตของเราเนี่ยต้องต้องมีความเห็นที่ถูกต้อง สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง นี่เราโตขึ้นมา จากความมีตัวตนแต่ถ้าเราไม่พัฒนาความเห็นของเรามันไม่ถูกต้อง นี่ตัวเรามีของเรามีอิจฉามีริษยา มีการเพ่งโทษขาดความเมตตากรุณา และก็ไม่รู้จักธรรมะ ต้องการอะไรมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยตอนเราเด็กๆอยู่ในท้องเราก็จำไม่ได้แต่ตอนเราเกิดขึ้นมานะ เรามีทุกขเวทนามีความหิว เราก็อยากจะดิ้นหรือร้อง ไม่เป็นภาษา มีมดกัดยุงกัดเราก็ร้อง ให้ พ่อแม่มาช่วยเราหาคนมาช่วยเรา จิตก็ยังไม่มีความปรุงแต่งอะไร เพราะยังไม่รู้จักภาษานะ ยังไม่รู้จักสมมติก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร แต่เมื่อเรารู้แล้วรู้ภาษาขึ้นมา ก็เลยยึดเอาก็ปรุงแต่ง แต่ถ้าเป็นเด็กซะเลยเนี่ยสมองเราไม่ยังไม่ไม่โตเต็มที่ ก็ยังไม่สามารถเห็นธรรมได้เหมือนกัน แต่ประมาณเจ็ดขวบสมองเราโตเต็มที่ จะได้ ใช้ปัญญาเห็นธรรมได้ ซึ่งเป็นสัจจ์ว่า พระแม่วิสาขาเนี่ย อายุเพียงเจ็ดขวบ ได้รู้ธรรมเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน ตั้งแต่เจ็ดขวบ นี่คือบารมีเก่า ที่ทำมา ถึงพร้อมแล้วแม้เกิดมาชาตินี้อายุแค่เจ็ดขวบก็เห็นธรรมได้ และผู้ที่มีความตั้งใจก็เหมือนกันนะ เราต้องเคยทำความเพียรมาแล้วเคยตั้งใจมาแล้ว อย่างพวกเราไปปฏิบัติที่วัดหนองป่าพงนี่เราก็ ปฏิบัติบูชาหลวงบูชา สักหนึ่งคืนไม่นอนไม่นอนสักหนึ่งคืนเราก็ทำกันได้ เนี่ยจิตนี่สำคัญตั้งใจ มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยวความเพียรกับมุ่งมั่น แล้วก็เป็นทีมกัน คนที่ทำได้เราก็ต้องทำได้นะ ก็ช่วยเหลือกันดึงจิตขึ้นไป เพียรพยายาม ตั้งใจละความเกียจค้าน ถือเนสชิกเนี่ยเนสชิกธุดงควัตร มันเป็น เครื่องขัดเกลา กิเลส เป็นข้อวัดของ ผู้ที่จะต้องการ เห็นธรรม เนี่ยเข้มข้นขึ้นบอกความหมายอย่างนั้นนะ แต่เราก็ปกติอาจจะพักสี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง พอหลายวันเข้ามันก็อยากจะนอนเป็นหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงไปอย่างนี้ มาสิบห้าวันครั้งหนึ่งเราไม่นอนเลย เราก็จะรู้สึกว่า ถ้าเราได้พักสักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงก็เพียงพอกับเราแล้ว อยู่ได้ มันต่อสู้ แล้วถ้าเกิดเรานอนไปนานๆนิวรณ์ก็ครอบงำ ตื่นขึ้นมาแล้วก็จะมึนจะซึมจะเซ่อเซ่อร่างกายไม่ปลอดจิตไม่ปลอดโปร่ง แต่ถ้าเราบริกรรมภาวนาเอาชนะ นิวรณ์ได้ จิตจะแจ่มใส เราก็มาคิดเลยว่า พระพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลธรรมชาธรรมทานไม่นอนตลอดชีวิตก็มี สมัยนี้ที่ผ่านมาก็มีบางรูปท่านไม่นอนตลอดชีวิต หรือท่านไม่นอนมาห้าปีก็ได้ ก็มี นั่งก็นั่งพักไปบ้างหลับไปบ้าง แต่ตั้งห้าปีอย่างนี้ก็ทำได้ไหม เราไม่นอนสักคืนหนึ่งมันไม่ตายแน่นอนนะ ถ้าเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรอันตรายเนี่ยไม่ไม่เป็นอันตรายหรอก ถ้าเป็นอันตรายท่านก็ต้องตายไปก่อนเราแล้ว กิเลสที่มารักษามันห่วงร่างกายมันจะคิดเยอะ นะ แล้วเราก็ต้องมา ฝึก อบรมจิตของเราอย่างนี้ ให้ความคิดมันน้อยลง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  โดยใช้สติ คำบริกรรม การพิจารณา ให้มากขึ้น เพื่อจิตของเรามันหยุดคิดให้ได้ หยุดคิดได้นานเท่าไหร่ จิตจะมีกำลัง มีกำลังแล้วมาพิจารณาครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นชัด การพิจารณานี่พิจารณากายเป็นอสุภะก็ได้นะ นักปฏิบัติบางท่านก็ชอบพิจารณาอสุภะ กรรมฐาน บางคนก็ใช้เป็นธาตุสี่ อสุภะก็อาจจะรู้สึกมันของน่ารังเกียจมากเกินไป จิตใจสลดหดหู่ก็มาพิจารณาเป็นธาตุสี่ กองดินกองน้ำกองไฟกองลม ถ้าเป็นอสุภะนี่ก็คือไม่งาม ของไม่งาม หรือพิจารณาอาการสามสิบสอง ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังไปเนี่ยเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ พิจารณา เห็นความไม่งาม เช่นผมนี่อยู่บนศีรษะเรามองก็ ผมเราก็งามของคนอื่นก็งาม ถ้า เรา ไม่สระไม่ล้าง นะมันจะงามไหม มันจะคันขึ้นมาละเชื้อโรคเกิดขึ้นละ บนหนังศีรษะของเราเนี่ยใช่ไหม มันจะมีน้ำเหงื่อน้ำมัน เอ่อ ที่หล่อเลี้ยง เส้นผมของเรานะ มันก็จะเกิดอาการคันขึ้นมาแล้ว เชื้อโรคก็เกิดขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น และผมนี้ขึ้นบนหนังศีรษะ นะขุมละหนึ่งเส้นหนึ่งเส้น ถ้ามันไปตกอยู่ในหม้อแกง หมดราคาเลย เห็นไหมเอาผมสักกำมือใส่ไปในหม้อแกงในหมดราคา ถึงเราจะสระมาอย่างดีล้างมาอย่างดีเอา นะ เราเอาผมออกมาใส่เข้าไปมันยังสกปรกอยู่เนี่ย แสดงว่าธรรมชาติเขาสกปรกอยู่แล้ว แต่ความรู้สึกเราว่ามันงามอันนี้คือความหลง นะ มันเห็นว่างาม สมาธิก็เกิดขึ้นไม่ได้ มันจะเป็นของตรงข้ามกัน ความรู้สึกที่ชอบใจไม่ชอบใจความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัยความหงุดหงิดใจความโกรธความพยาบาทเนี่ย มันเรียกว่าเป็นสิ่งกั้นสมาธิเรา ถ้าเราเห็นว่าไม่งามสมาธิก็เกิดขึ้น นักปฏิบัติให้พิจารณา ยิ่งเห็นว่าร่างกายมันไม่งามใจมันก็งามขึ้น เอามาพิจารณาผมแล้วเอามาขนกันลักษณะเดียวกัน เล็บ ก็เหมือนกัน มองดูแล้วกระดูกงามเอาลองลอกเอาเล็บออกมามันคืออะไรอ่ะ นะ มันก็ไม่งามเหมือนกัน เหมือนกับผมนั่นแหละ ยิ่งฟันเรานี่ก็เราก็ยิ่งชัดอะไรก็เข้าไปทางปากเนี่ย อาหารหวานอาหารคาวเข้าไปเราไม่ชำระล้างมันก็ แบคทีเรียก็ทำหน้าที่เขา ให้มันไม่งาม ก็พิจารณาแล้วเราถอดฟันออกมา มันจะงามไหมก็เป็นกระดูกเนี่ยไม่ไม่งาม ร่างกายที่เราเห็นมันงาม ข้างในมันมีอะไร ถ้าบอกไม่ใช่เป็นแท่งทึบใช่ไหม ไม่ใช่แท่งทึบข้างในมันมีอะไรหลายอย่างอยู่เนี่ย เออเหมือนกับเป็นถุงหนึ่ง ถุงหนังถุงอะไรข้างในมันมีหลายอย่างอวัยวะเต็มไปหมดเลยอ่ะ ถ้าเราลองมาผ่าดู มีตับมีไตมีไส้มีปอดมีหัวใจม้ามกระเพาะในกระเพาะอาหารก็มีอาหารเก่าอยู่ ในลำไส้ก็ยังมีอาหารอยู่อาหารเก่าอยู่อีก เนี่ย เต็มไปหมดเลย แต่ถ้าปิดขึ้นมาอีกเราไม่เห็นแล้วก็เห็นแต่หนัง ก็จะรู้สึกมันงามมันมันกลับเร็วมากเลยงั้นจิตอะ ถ้าเราดูข้างในออกแหวกออกมาก็ดูข้างในไม่มีอะไร ไม่งาม มันเรามีภาชนะของอะไรที่เราห่อไว้สวยงามข้างนอก แต่ข้างในมันเป็นยังไง นั่นคนที่ตายแต่งข้างนอกมีดอกไม้ นะแต่งนอกลงเนี่ยสวยงามไปหมด แต่เปิดดูแล้วข้างในมันก็ เป็นคนที่มันตายไปแล้วมันไม่งามก็เลยต้องแต่งให้มันงามๆปกปิดเอาไว้ก่อน ร่างกายนี้ก็เหมือนกันแหละเราก็ต้องสะต้องล้างต้องปกปิด ความไม่งามไว้ก็พอดูได้อยู่กันได้ แต่ถ้าเราลอกหนังออกมา โมชาเคยเทศให้พระฟังโอ้มันไม่งามแล้วมันแดงไปหมดตัวเราเองก็จะต้องได้กลิ่นคาวเลือดของตัวเองว่ามันไม่งามมัน คาว เห็นอาหารคาวที่มันทำให้สุก เราได้กินแล้วรู้สึกว่ามันคาวนะ น้ำเลือดของเรานี่ยิ่งคาวมากอะ พอมันเสียซะแล้วนะเออพอมันเสีย อุณหภูมิไม่เพียงพอมันเสียแล้ว มันจะกลิ่นคาวมาก แบคทีเรียทำหน้าที่อะ อย่างนี้เป็นต้นก็พิจารณาไป กายใน กายภายนอกกายภายนอกของเรา กายภายนอกของคนอื่น กายในกายของเรามีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าบอกว่าให้พระภิกษุ ไปอยู่โคนไม้อยู่ในถ้ำนั่งสมาธิภาวนา แล้วก็พิจารณา กายในกาย นั่นมีอะไรบ้าง เข้าไป ลอกเนื้อลอกหนังออกมาแล้วก็เห็นเป็นโครงกระดูกอีก โครงกระดูกศีรษะ กระดูกหน้ากระดูกคอกระดูกแขนกระดูกซี่โครง กระดูกมือกระดูกเท้าข้อมือข้อเท้าต่างๆอีก นั่นเป็น โครงกระดูกเหมือนกับบ้านเรือนใช่ไหมมีโครงเหล็ก มีโครงเหล็กแล้วก็เทปูนไว้แล้วก็ฉาบ ทาสีก็เลยดูงดงามอีก เราลอกสีออก ก็เห็นความไม่งามแล้วก็เห็นอิฐเห็นปูน ออกไปเห็นโครงเหล็กอยู่ข้างใน อย่างเนี้ย ก็เริ่มความเห็นไม่งาม ไม่หลง ร่างกายนี้เมื่อเราลอกเนื้อลอกหนังออกไปแล้วแต่โครงกระดูกมันก็ไม่มีอะไรจะงาม แล้วถ้าโครงกระดูกเนี่ยมันพังทลายลงมาอีก มันยุบสลายก็ไปกลายเป็นดินไปอีก แตกสลายไป นี่นักปฏิบัติก็พิจารณาอย่างนี้ก็ได้เห็นความไม่งาม จนจิตสงบมาแล้วเห็นกายแตกสลายสักแต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาจิตมันจะว่าง สงบเข้ามา ถ้าทั้งที่สุดแล้ว วันหนึ่งเกิดความรู้ขึ้นชัดเจน ก็จะเห็นธรรม แล้วเราเห็นสมมติวิมุตติก็ได้สมมติวิมุตติที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย นะ ความรู้สึกมีศาลามีเรามีเขา วันหนึ่งเห็นว่ามันไม่มีสรรพสิ่งเป็นความว่างก็เห็นธรรมได้ เปลี่ยนความเห็นผิดเป็นความเห็นที่ถูกต้องขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราพยายามระลึกถึงว่าเป็นเด็กความคิดเราก็น้อย ไม่ได้มากมายโตขึ้นมามันสะสมอารมณ์กิเลสมันก็เกิดขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นท่านมาจิตเดิมมาพัดสอนกิเลสจรมาภายหลัง จรเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ มันเข้ามาแล้วกิเลสเกิดขึ้นมานะ แล้วกิเลสก็พาพาตายไปอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็สะสมอยู่ในจิตนั่นแหละ พอกลับมาเกิดตอนเด็กๆมันเหมือนดูเหมือนกับจะไม่มีกิเลส โตขึ้นมากิเลสมันก็ค่อยเกิดขึ้นไปอีก ฉะนั้นเราต้องปฏิบัติเปลี่ยน ความเห็นของเราให้มันถูกต้องให้ได้กัน ด้วยความเพียรพยายาม ปฏิบัติอย่างยิ่งยวดถือเนสชิกไม่นอนอย่างเงี้ยก็เป็นบุญวาสนาของเราที่ได้ทำพวกเราคงมีประสบการณ์ที่ดี ที่ได้ไปปฏิบัติบูชาที่วัดหนองประพงเห็นคณะศรัทธา ต่างใกล้ต่างไกลมารวมกันจำนวนมาก เป็นพลัง พิเศษเห็นไหมว่าพลังของธรรมะ เราก็จะได้ย้อนนึกไปสมัยพุทธกาล สมัยนี้พระภิกษุรวมกัน เป็นห้าร้อยรูป แต่ด้วยความนัดหมายกัน สมัยพุทธกาล พระอรหันตเจ้ารวมกันน่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปโอ้อัศจรรย์มากขนาดไหนเนี่ย พระอรหันต์นะ รวมกันเราก็ย้อนระลึกถึงไป เป็น พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติว่าธรรมะของพระเจ้าอัศจรรย์มาก อัศจรรย์มากทีเดียว พระผู้มีพระเจ้าไปพุทธอัศจรรย์ในสุดที่สุดแล้ว ธรรมะที่พระองค์แสดงอัศจรรย์มาก เกิดพระสงฆ์ขึ้นมาอีกจำนวนมากสืบต่อมาจนปัจจุบันอีก ถึงหลวงปู่ชาพวกเราก็มีโอกาสได้ไปปฏิบัติบูชา แล้วก็ คงได้รับผลแห่งการปฏิบัติทุกกันทุกท่านนะเจริญพร